สวัสดีครับคลิปนี้พามาชม โอ้ทีมงาน ดำกรีนต้นนี้ ทีมงานดำกรีนมาดูที่ใครขับ ใช่ปลาเหนียวไหม โอ้สวัสดีป๋า
สวัสดีครับ
โอ้ปลาเหนียวดูดิ เป็นไงบ้าง
ครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆหายแล้วครับ
เจ็บขาเจ็บอะไรไหม ฮะ
ไม่ค่อยเจ็บแล้วทุกวันนี้
ไม่เคยเจ็บแล้ว
ครับ
เอากินอะไรอ่ะ
เอ่อ กินแบบ
กินยาป่ะ
ครับกินยาด้วยแล้วก็ งดอาหารแสลงอะไรเงี้ย
อ๋อ ปลาเนียวแกเป็นโรคเกาต์ หายเจ็บแล้ว
ครับ
โอ้ดีเลย
ครับ
แจ๋วเลย ผมก็เป็นครับโรคเกาต์ พี่เนียวนี่แกเป็นพี่ชายพี่มิม พี่ชายแท้ๆเลย โอ้ เอ้า ทำไมเปลี่ยนคันเป็น สามหนึ่งสองดีล่ะ ร้อยสี่สิบหายไปไหนนี่ โอ้ ร้อยสี่สิบหายไปไหนเนี่ย อาร์มพิเศษด้วย รุ่นนี้ใช้ดีครับขับดีมากรุ่นนี้ สมัยก่อนผม ผมก็เคยใช้นะครับ คันแรกเลยคือเจ้าสดใส คันต่อๆไปผมก็ซื้อมา ใช้ด้วยขายด้วยครับโอ้หลายคันอยู่ รุ่นนี้เลยขับดีครับ control นิ่ม โอ้ คันนี้ได้ส่งในอาร์มพิเศษ เจ้าของบอกขายครับ สี่สิบมีทอน สี่แสนต่อรองไม่มีโหลดครับดูการทำงานไม่มีควันด้วย โอ้ไบเทคใหญ่ครับไบเทคน่าจะไบเทคหกสิบ ทรงสวยเลย ใครหารถไว้ลุยหน้าแรงนี้ โทรมาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ สี่แสนมีทอนครับ รถทำงานทั้งวัน ดูครับผมชอบมากเลย ส่วนมากรุ่นนี้ที่ผมซื้อมาไม่ไม่ค่อยมีควันนะทำงาน เร่งเครื่องก็ไม่แรงครับ เร่งเครื่อง รอบไม่รอบไม่จัดเท่าไหร่ หลายๆคนอาจจะว่าเฮ้ยมันไม่สวยหน้า หัวมันเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้ แต่ถ้าได้สัมผัสไปคุณชอบแน่นอน แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกหัวมันเหลี่ยม แต่ใช้ไปใช้มาผมชอบ สวยดีเหลี่ยมๆนี่ผมชอบสวยดีไปไปมาผมชอบแบบนี้ดิ โอ้โห ติดสติกเกอร์รุ่นใหม่ใช่ด้วย อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี นะครับคันนี้ เจาะแข็งดีมากครับ เจาะแข็งต้องยกให้เขาเลยเรื่องเจาะแข็ง คนขับเหมือน ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับเงื้องักครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาคนขับหน่อย ขับรถอะไรรถ เงื้องัก <coughs> ขับยังไงให้ตูดลายเนี่ย เออ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ขับรถไงตูดลายเนี่ยเอ้า
โอ้
โอ้
เวลายังไงดูมีขี้ต้มเลย จม
เป็นผมไล่ออกแล้วดิขับรถแบบเนี้ย
จมเพิ่งเอาขึ้นได้นี่
อะ
จมอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ดูได้หมดเลย
ขับไปตูดลายแบบนี้ไม่ผ่านแล้วเนี่ย ต้อง
มาแล้วมันจะจิกแล้ว
ปรับปรุงตัวใหม่แล้วเนี่ย control นิ่มเลยนี่อันนี้ยังใช้ได้ไหม
ได้ได้
อู้ดู ป้ายนี้เขายังมีอยู่อ่ะ อุ้ย
นี่ว่ามันจะมาได้ไหมนี่
ฮะ โอ้ระบบออโต้บ่
ออโต้ autopilot
ชนไหม
ไม่ชนเลย ลูก autopilot
โอ้นึกว่าใครนิ่มล้อเหล็กนี่เองครับ
ครับผมรับจ็อบรับจ็อบ
รับจ็อบเหรอ เขาจ้างวันเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเลยนะ โอ้
กูทำเป็นเจ็ดร้อยไม่ขับหรอก
เท่าแก่จนแล้วแบบนี้น่ะ วันละเจ็ดร้อยเท่าแก่จน โอ้ วันละเจ็ดร้อยแล้วก็ขับตูดลายอย่างนี้นะ เจ็ดร้อยต้องตูดไม่ลายดิ <laughs> อดีตมือหนึ่ง อดีตมือหนึ่งโทรหนึ่งได้นี่ ครับไม่ผมอยู่ จำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีครับ พี่มิมน่าจะสองหรือสามปีหรือเปล่า ปัจจุบันนี้อยู่กับป๋าตุงแล้ว บริหารงาน ผู้จัดการใหญ่ป๋าตุงครับทุกวันนี้ อ้าวดินใกล้จะหมดแล้วตัวนี้ สายตาแก ไม่ค่อยดีครับถ้าสายตาแกดีต้องบอกเลยว่า สุดยอดเลย ไอ้เรื่องขุดให้ตรงเนี่ยขุดสระแบบตรงๆนี่แกขุดได้ แต่ถ้าจะให้ขุดแบบเสมอๆนี่ไม่ได้ครับ ถ้าให้แกขุดนี่เป็นหลุม เป็นหลุมหรือว่าเป็นบวกควายทันที <laughs> แต่ให้ตัดตรงนี่ตรงเนี้ย เอา ปั่นก่อนครับ ระวังตูดเด้อ ภาพนี้สวยเลยนี่ ผมชอบมากเอ้ยไม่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 โอ้ย ผมชอบจังรุ่นเนี้ย แต่ผมไม่เคยซื้อรุ่นนี้มาใช้นานแล้ว นานมากเลยที่ผมไม่เคยซื้อครับ เพราะว่า ทุกวันนี้เขาฮิตแต่รถใหม่ๆแล้วอะ แต่เรื่องขับดีอะขับดีครับ อี หนึ่งร้อยยี่สิบ บี ครับชอบ control มันนิ่มมากเลย โอ้เร่งเครื่องเบาๆดูอะ เร่งเครื่องเบาๆครับได้อาร์มพิเศษด้วยทรงมันได้นะ ทรงโคตรได้เลยอะ ได้เร่งเครื่องอีกสักนิดหนึ่ง ดีเลย เร่งเครื่องเบาไปครับ ได้สักนิดหนึ่งแจ๋วเลย เหมือนไม่ได้รอบอะเร่งเครื่องอะ สี่สิบมีทอนครับใครสนใจก็กริ้งกลางเข้ามาครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ แอร์เย็น แต่ไม่มีเพลงนะครับแอร์เย็นแต่ไม่มีเพลงครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ